สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ห่างหายไปโดน สิลักสิพามาลักเบิ่งลูกนก ในกล่องไม้ กำลังคุ้นเคยกับกล่องไม้ กำลังออกลูกกัน กำลังมีตัวน้อย กำลังมีไข่ กำลังมีลูกน้อยกันจ้า เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดลูกป้อนให้เพื่อนๆ นำ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างในกล่องบล็อกกันนะจ๊ะเนาะ อันนี้มีสี่ตัว สีคือกันเบิดเลย โอเค โอเค แม่เขาได้สิตื่นเบิด แม่บ่ได้เฮ็ดหยังลูก มีสองตัวสีเหลือง ได้ ได้ ได้